สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในครั้งนี้จะมาในหัวข้อการทำสีผม Orange Brown ที่ได้ inspiration มาจากสีผมของการ comeback ของคุณเวนดี้ค่ะ และสีที่มีส่วนผสมของสีส้มนะคะ ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมสุดๆเลยกับทางฝั่งเกาหลีและทางญี่ปุ่น แต่เนื่องจากทางผมเก่าของนางแบบของเรานะคะ มีการย้อมสีผมทับกันในหลายๆครั้ง จึงทำให้เกิดอาการสีขุ่นเกิดขึ้นค่ะ เมื่อเกิดสีขุ่นขึ้นนั้น จะทำอย่างไรกันดีนะ ที่จะให้สีผมออกมาได้เคลียร์สวยตามที่ต้องการ ในคลิปนี้เราจะมีวิธีมาบอกกันค่ะ วิธีนั้นก็คือการล้างสีผมนั่นเองค่ะ โดยจะทำการล้างสีผมเดิมที่ติดอยู่ตามเส้นผม โดยการดึงสีออกก่อนค่ะ แล้วค่อยย้อมสีทับเข้าไปใหม่ วิธีนี้จะทำให้สีที่ย้อมลงไปในขั้นตอนสุดท้ายนั้น เกิดสีที่เป็นสีจริง ไม่เกิดความขุ่น และได้สีผมที่ออกมาเคลียร์สวยตามที่ต้องการค่ะ โดยการล้างสีผมในครั้งนี้นั้น จะเริ่มจากบริเวณปลายผมก่อนค่ะ แล้วค่อยขยับขึ้นมาตรงกลาง และโคนผมตามลำดับ ทำการล้างสีผมโดยการลงน้ำยาจนทั่วทั้งศีรษะนะคะ เมื่อได้เวลาแล้วก็ไปทำการล้างผมออกได้เลยค่ะ เมื่อล้างน้ำยาออกแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้เลยค่ะ ว่านี่คือสีจริงๆของเส้นผมในปัจจุบันค่ะ เมื่อรู้สีผมจริงแล้วก็มาเริ่มทำการย้อมผมกันได้เลยค่ะ โดยการย้อมผมนั้นจะเริ่มจากบริเวณโคนผมค่ะ และการลงสีย้อมหลังจากที่ล้างเม็ดสีเดิมออกนั้น จะทำให้สีที่เราย้อมออกมาเคลียร์สวยเป็นไปตามที่เราต้องการค่ะ ในครั้งนี้ถ้าเราไม่ทำการล้างสีผมก่อน และทำการย้อมผมเลย สีผมที่ออกมาจะไม่เป็นตามที่เราต้องการ และมีการทับของสีผมเข้าไปอีก เป็นการทับถมของสีค่ะ เกิดอาการสีขุ่นเกิดขึ้นแน่นอน ดังนั้นการล้างสีผมจึงเป็นสิ่งสำคัญมากๆค่ะ ถ้าอยากให้ได้สีผมที่ออกมาเคลียร์สวย และเป็นไปตามที่เราต้องการ ย้อมอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆจนทั่วทั้งศีรษะเลยนะคะ และเมื่อถึงเวลาก็ไปล้างสีออกกันค่ะ แล้วมาดูกันว่าหลังจากที่ล้างสีผมและทำการย้อมสีแล้ว สีที่ออกมานั้นจะเป็นอย่างไรเสร็จแล้วค่ะ มาทำการไดร์ผมกันนะคะ เพื่อจะได้เห็นสีผมจริงๆเวลาที่ผมแห้งค่ะ เริ่มเห็นสี Orange Brown ที่เราอยากได้กันแล้วใช่ไหมล่ะคะ เมื่อผมแห้งแล้ว สังเกตได้เลยว่าสีออกมาเป็น Orange Brown ตามที่เราต้องการเลยค่ะ แล้วสีก็ยังมีความสวย เคลียร์ ใส ไม่มีความขุ่นของสีอื่นใดๆปะปนค่ะ แถมผมที่ออกมานั้นไม่ใช่เพียงแค่ได้สีตามที่เราต้องการเท่านั้นนะคะ แต่ยังมีความเป็นเงา ประกาย เล่นแสงด้วยค่ะ ผลลัพธ์แบบนี้จะออกมาไม่ได้เลยค่ะ ถ้าเรามองข้ามการล้างสีเม็ดผมเดิมออก ดังนั้นการล้างสีผมก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทุกคนมองข้ามไม่ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเรามาทำการจัดแต่งทรงผมกันค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับวิดีโอการล้างสีผมก่อนที่จะลงสีจริงในครั้งนี้ ผลลัพธ์ออกมาเห็นได้อย่างชัดเจนเลยใช่ไหมล่ะคะ ว่าสีผมออกมาตรงตามที่เราต้องการ แถมมีความเป็นประกายเงางามอีกด้วย ในครั้งหน้าจะมีอะไรดีๆมาแชร์กันอีกนั้น อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ